สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันกับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงเช่นเคยค่ะ กับวันนี้นะคะก็ไม่ได้อัดคลิปซะหลายวันเลยพอดีหยุดสงกรานต์หยุดยาวเลย แล้วก็รับกับสถานการณ์โควิด -19 แล้วรอบ 3 ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ทางภาคเหนือของเราจังหวัดเชียงรายก็เป็นอันดับ 2 กันเลยทีเดียว ก็เป็นห่วงสุขภาพทุกท่านดูแลสุขภาพ กันด้วยละกันเนาะ save ตัวเองนิดนึงนะคะ รอบ 3 เราต้องผ่านมันไปด้วยกันให้ได้ค่ะ กับโควิด -19 ก็ไม่พลาดอีกเช่นเคยค่ะ กับวันนี้เดี๋ยวปีใหม่จะพาทุกท่านไปรีวิวรถ กับคันด้านหลังตรงนี้เลยกับรถรุ่น 4 ประตู V-Cross 3.0 Z สีขาวมุก คันนี้ราคาอยู่ที่ 981,000 บาท รุ่นนี้นะคะมีคนสอบถามเข้ามาค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ไม่ค่อยมีรถเข้ามานานๆทีเนาะช่วงนี้ลูกค้าบางรายท่านกำลังตามหารถรุ่นนี้กันอยู่นะ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมกันได้ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 4 สีด้วยกัน มีสีนี้เลยนะคะ สีขาวมุก สีดำ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีส้ม มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะคะ เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชม detail รายละเอียดด้านนอกและด้านในพร้อมๆกันเลย ไปค่ะ กับคันนี้นะคะ 4 ประตู V-Cross 3.0 Z สีขาวมุกค่ะ ราคาอยู่ที่ 981,000 บาท มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะคะ มีสีนี้เลย สีขาวมุก แล้วก็จะมีสีบรอนซ์เงิน สีดำ แล้วก็สีส้มนั่นเองนะคะ ซึ่ง สีอื่นราคาก็จะถูกกว่านี้ไปอีก 7,000 บาทเนาะ ราคาจะอยู่ อันนี้มัน 981 อันนั้นก็จะเป็น 974 เนาะ 974,000 บาทสำหรับสีอื่นนะคะ สีขาวมุกมันก็จะแบบแพงกว่าสีอื่นนิดนึง เพราะเคลือบมุกมาอีกชั้นหนึ่งแล้วกันนะ ค่ะ ถือว่าสวยงามมากๆเลยกับรุ่นนี้ราคาไม่ถึงหลักล้าน ออปชั่นจำเป็นนะคะ จัดมาในรุ่นนี้หมดแล้วถือว่า คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆกับรุ่นนี้นะคะ 3.0 Z 4x4 นั่นเองนะค่ะเรามาดู detail รายละเอียดด้านหน้ากับรุ่นนี้กันก่อนนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะในส่วนของดีไซน์การออกแบบไฟหน้ารุ่นนี้ก็จะได้เป็นแบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ Isuzu Vision by LED นะคะ Super Daylight นะคะอยู่ภายในโคมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยค่ะไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกัน ส่วนดีไซน์ไฟเลี้ยวก็จะดีไซน์ออกมาให้แยกจากโคมด้านบนมาอยู่ด้านล่างตรงนี้ออกแบบเรียงเป็นแนวตั้งรับกับไฟตัดหมอก ดีไซน์ให้อารมณ์ของ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกปี 2020 สวยงามมากๆเลยนะคะกับตัวนี้นะ ในส่วนของดีไซน์กระจังหน้ารุ่นนี้เป็นกระจังหน้าโครเมียม2ชั้นขนาดใหญ่ ดีไซน์มาเป็นแบบนะคะ2ชิ้นขนาดใหญ่เป็นเขี้ยวมาเลยทีเดียวนะคะ เอาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่ตรงนี้นะคะ ด้านล่างก็เป็นช่องระบายลมขนาดใหญ่ค่ะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และด้านล่างตรงนี้ออกแบบมาให้แลดูแบบมีมิตินิดนึงค่ะ มองดูไกลๆจะคล้ายๆกับสเกิร์ตหน้าเลยเนาะ สวยงามนะสวยงามจริงค่ะรุ่นนี้นะราคาไม่ถึงหลักล้านท่านได้แบบออปชั่นแบบ ขับเคลื่อน4ล้อระบบออปชั่นจำเป็นมาในรุ่นนี้หมดแล้วถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะ ลูกค้าท่านใดนะคะสนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถ inbox หาปีใหม่ได้เลยค่ะตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้เนาะ ในส่วนของ detail รายละเอียดเกี่ยวกับล้อนะคะตัวนี้ก็จะได้เป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยสีเทานะคะ ถ้าเป็นตัว ZP กับตัว M นะมันก็จะเป็นโทนสีเข้มกว่านี้นิดนึงค่ะแต่ตัวนี้ก็ถือว่าสวยงามลงตัวเลยนะ มาดูใกล้ๆในส่วนของล้อแม็กรุ่นนี้นะคะอลูมิเนียมอลลอยดีไซน์การออกแบบของล้อแม็กก็จะมีลักษณะแบบเป็นก้านใหญ่ๆสลับกับก้านคู่แบบนี้นะคะเวลาวิ่งถือว่าสวยงามมากๆเลยตัวนี้แต่ก็มีบางท่านเนาะก็ไม่ชอบลายนี้ ก็เอาง่ายๆก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลอีกทีนึงละกันเนาะแต่ภาพรวมปีใหม่ว่า ในความรู้สึกของเราเราว่าสวยนะกับตัวนี้ค่ะมันทำให้ดู บึกบึนมากยิ่งขึ้นเนาะคุณได้แบบขอบล้อแม็กขอบ18แล้วเรียบร้อยอ่ะ ถือว่าก็ โอเคอ่ะในความรู้สึกเราว่ามันสวยอ่ะแต่ท่านไหนที่ว่าไม่สวยก็ <laughs> แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลอีกทีหนึ่งละกันเนาะจะสามารถไปเปลี่ยนแบบล้อแม็กเป็นล้อแม็กออฟโรดนู่นนี่นั่นก็ได้ ตัวนี้นะคะในส่วนของล้อยางค่ะยางเป็นยาง Bridgestone นะ Bridgestone ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/60 R18 ค่ะตัวนี้เรามาดูต่อในส่วนของช่วงล่างด้านหน้านะคะตัวนี้ก็จะเป็นเห็นไหม เป็นคอยสปริงอิสระปีกนก2ชั้นนะคะมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สและ เหล็กกันโคลงช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลนะคะและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ โลโก้ V-Cross โครเมียมอยู่ด้านข้างซ้ายขวา ในส่วนของการปัดน้ำฝนนะคะก็จะมีแบบที่ฉีดน้ำปัดกระจกเป็นแบบ built-in ภายในก้านปัดน้ำฝนมาแล้วเรียบร้อย กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นสี two-tone ค่ะด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถด้านล่างเป็นสีดำออกดำด้านนะ ไฟเลี้ยวอยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวาค่ะเป็นหลอด LED มาแล้วเรียบร้อยนะข้อดีของหลอด LED ก็คืออายุการใช้งานยาวนานค่ะ ดีไซน์บันไดข้างรุ่นนี้ก็ออกแบบมา ให้เข้ากับรถรุ่นนี้มากๆเลยนะก็จะเป็นแบบสี two-tone มาให้ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีบรอนซ์เงิน ถือว่าเข้ากันลงตัวกันเลยทีเดียวนะ มือจับตัวนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมมาให้นะคะดีไซน์ออกแบบมาใหม่ล่าสุดเลย ออกแบบมาให้เราดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นนะ <laughs> ค่ะตัวนี้นะคะในส่วนของ ราวหลังคานะมีราวหลังคามาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เอาไว้ใส่แบบของลุยๆแบบออฟโรดใส่แหลกหลังคาเพิ่มเติมได้นะคะ เป็นยังไงบ้างกับรุ่นนี้นะคะถือว่าสวยงามมาก ลืมบอกวันนี้นึงคันนี้ก็เป็นรถลูกค้าเตรียมส่งมอบนะคะก็ได้ทำการติดฟิล์มให้เรียบร้อยเนาะติดตั้งกันสาดอะไรแล้วเรียบร้อยค่ะติดตั้งกระบะ liner ให้เรียบร้อยเหมือนกันเนาะอันนี้รอส่งมอบเร็วๆนี้นะ ก็ไม่พลาดวันนี้ว่างๆเพิ่งมาทำงานหลังหยุดยาววันแรกก็มารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันเลยละกันกับรุ่นนี้มีคนสอบถามเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่นานๆเนาะก็จะ <laughs> มีรถเข้ามาให้เราได้รีวิวกันสักคันหนึ่งนะ โลโก้ 4x4 ค่ะเป็นสติกเกอร์นะคะเป็นสติกเกอร์มาพร้อมกับโลโก้คำว่า Diff Lock ถัดมาในส่วนของช่วงล่างตอนหลังนะก็จะเป็นแบบแชสซีขนาดใหญ่ค่ะ ออกแบบมาให้ประกบกัน3ท่อน ช่วยในเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นนะ ช่วงล่างเลยกับตัวนี้นะคะก็จะเป็น แหนบเหนือเพลาค่ะ มีแหนบมาให้ทั้งหมดอยู่3แผ่นด้วยกันนะ4ประตูจะมีมาให้3แผ่นนะคะ ไฟเบรกดวงที่3อยู่ตรงนี้ ดีไซน์โคมไฟท้ายนะคะ ออกแบบมาใหม่ล่าสุดเลยเป็น Duo Sonic นะคะ Duo Sonic หลอด LED นะคะ เวลาเราเหยียบเบรกแสงไฟจะส่องสว่างรอบๆตรงนี้ รอบๆตรงนี้นะคะ เป็นหลอด LED ส่องสว่างได้ชัดเจน เพิ่มความปลอดภัยและลดการเกิดอุบัติเหตุให้กับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ โลโก้ ZDDI เป็นโครเมียมมาเนาะ และในส่วนของ กระบะท้ายนะคะ ดีไซน์ออกแบบมาให้แลดูแบบมีมิตินิดนึงค่ะ มองดูใกล้ๆค่ะ จะคล้ายๆกับสปอยเลอร์หลังเลยเนาะ มือจับด้านหลังเป็นโครเมียมมาพร้อมกับกล้องมองหลังแบบ built-in มาให้แล้ว โลโก้ Isuzu D-Max ค่ะ เป็นโครเมียมมานะคะ และตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนของ ดีไซน์กันชนท้ายนะคะ Aerodynamic นะคะ built-in นะคะ สีเดียวกับตัวรถออกแบบมาให้ขึ้นลง2 step ค่ะ หมดปัญหาสำหรับคนตัวเล็กในเรื่องของการขึ้นกระบะท้ายยากนั่นเองค่ะ ภาพรวมเป็นไงนะคะ กับคันนี้ถือว่าสวยงามลงตัวมากๆเลยกับ 4 ประตู V-Cross 4x4 3.0 Z ราคาอยู่ที่ 981,000 บาทสำหรับสีขาวมุกนะคะ ถ้าสีอื่นราคาจะถูกกว่านี้ไปอีก 7,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมในส่วนของ รายละเอียดด้านในนิดนึงเนาะ รุ่นนี้นะคะในส่วนของกุญแจ เป็นกุญแจรีโมท มีมาให้อยู่2ลูกนะคะ อันนี้ก็ ปลดล็อกนะคะ อันนี้ก็คือล็อก ประตูไม่แน่น <laughs> ไม่เป็นไร เราไปดูด้านในกันดีกว่า เปิดมาด้านในนะคะสำหรับรุ่นนี้ จะแตกต่างจากรุ่น ZP และตัว M ก็คือตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ ถ้าตัว ZP กับตัว M เบาะโทนหนังเขาจะเป็นโทนสีน้ำตาลออกน้ำตาลเข้มนะ เป็นสีเอกลักษณ์ประจำรุ่นของ V-Cross Max นั่นเอง แต่ตัวนี้เป็นเกรด Z ค่ะ ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะ พี่หมายว่าสีนี้สวย เป็นคนชอบเบาะสีดำอ่ะ เขาจะคุมโทนมาในส่วนของผนังด้านบนเป็นสีเทาค่ะ เบาะก็จะเป็นโทนคุมโทนแบบโทนสีดำ เป็นเบาะหนังมาแล้วเรียบร้อยนะตัวนี้ ดีไซน์การออกแบบของเบาะ พี่ใหม่ชอบมากๆนะคะ ในเรื่องของ เนี่ยค่ะ ปีกข้างซ้ายขวา เวลาเรานั่งอะค่ะจะรับกับสรีระของเรา ช่วยเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยนะ ก็เป็นแบบกึ่งหนังแท้มาให้ค่ะ อันนี้ก็ จะเป็นหนังแท้ด้านข้างเขาก็จะว่าเป็นหนังเทียม ด้านสัมผัสกับเราเป็นหนังแท้เนาะ เย็บด้วยด้ายเป็นด้ายสีเทานะคะ เย็บด้วยความปราณีตตลอดเส้นสาย เก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยนะคะอีซูซุของเราเนาะ ถอยมานิดนึงนะคะ มาดูในส่วนของแผงประตูตัวนี้นะคะ ในส่วนของ ที่พักแขนจะเป็นแบบ soft touch มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ หุ้มหนังมานะคะ เดินด้ายด้วยด้ายสีเทาเช่นกัน ปุ่มควบคุมต่างๆนะคะ ก็จะเป็นแบบ piano black หรือดำเงามาให้แล้วเนาะ กระจกมองข้างซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นพับหูกระจกตรงนี้ด้วยเนาะ ก็กดตรงนี้พับได้นะคะ ก็นะคะ ด้านล่างก็สามารถใส่ขวดน้ำได้ถึง 1.5 ลิตรกันเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้เมื่อกี้ลืมไปนิดนึง ตัวนี้ก็จะเป็นแบบไม่ใช่ปรับไฟฟ้านะ จะเป็นปรับมือแมนนวลนะคะ ก็จะมีดันขึ้นนะคะ เอาลงนะ เอ็นหน้าเอ็นหลัง แล้วก็สลับขยับหน้าหลังอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหม นี่ไง เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนิดนึงค่ะ ขออนุญาตขึ้น รุ่นนี้นะคะ ในส่วนของถุงลมนิรภัยนะคะ จะมีมาให้อยู่2ลูกด้วยกันซ้ายขวาเนาะ ก็ด้านบน คอนโซลนะคะ ก็จะเป็นแบบ soft touch มาให้เนาะ หุ้มด้วยหนังนะคะ ให้ผิวสัมผัสที่ดีขึ้น แล้วก็เย็บได้เป็นด้ายสีเทาค่ะ นี่ก็เป็นกล่องอเนกประสงค์ใส่ของได้ไฟฉุกเฉินเนาะ ปิด เครื่องเล่นนะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้ว รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto นั่นเองค่ะ ก็ไม่อธิบายมาก ส่วนมากลูกค้าจะรู้ยิ่งกว่าเราอีก <laughs> บางครั้งส่งมอบลูกค้าอย่างเงี้ย อธิบายนิดนึงลูกค้าบอกไม่เป็นไร พี่รีบ พี่ศึกษามาละ โอเค โอเค ไม่เป็นไร ก็ ระบบความบันเทิงแบบครบครันกันเลยทีเดียวแล้วกันเนาะกับตัวนี้นะคะ ก็กล่องใส่ของอเนกประสงค์นะคะ ก็มีช่องใส่ของให้หลากหลายมากๆเลย นะ แอร์ก็จะเป็นแอร์ manual 3 จุดค่ะ ที่ทางลมแอร์ พัดลมแอร์ น้ำยาแอร์นะคะ ไฟฟ้ากระจกหลังเนาะ เปิดแอร์ก็กดปุ่ม AC ด้วยนะคะ ด้านล่างก็ช่องเสียบ USB เนาะ ติดตั้งกล้องหน้าก็เสียบตรงนี้เพิ่มเติมได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นปุ่ม Telecommand หรือควบไม่ใช่ควบคุม ปุ่ม Telecommand นะคะ ปุ่มควบคุมระบบโฟของเรานั่นเองค่ะ ปกติเราขับขี่ทั่วไปก็2 ไฮนะคะ เราสามารถหมุนได้เลยความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ก็ ถ้าต้องการปรับเป็น four low นะคะ ก็กดลงแล้วก็บิดไปที่ four low เนาะ ก็จะมีเสียงเตือนอยู่นะคะ ก็ลองไปใช้งานดูอีกทีนึง เพราะว่าถ้าเราจะปรับจาก4 high เป็น4 low ค่ะ ถ้าหมุนเลยมันไม่ไปนะ เราต้องกด นะคะ เป็นระบบไฟฟ้าใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นด้วยนะ ถัดมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่ม diff lock มาให้ มั่นใจทุกสถานการณ์นะคะ หมดปัญหา ตรงนี้เลยนะคะ ออกไม่ได้กดตรงนี้เลย ล้อลอยอะไรยังไงนะ ล้อหน้าลอย ล้อหลังลอย อ่ะ ลองกดปุ่มนี้เลย ท่านจะออกได้ทันทีนะคะ มั่นใจทุกสถานการณ์กับปุ่มตัวนี้เลยนะคะ ปุ่ม diff lock นั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มช่วยควบคุมการทรงตัวขณะที่เราลงบนทางลาดชันนั่นเองค่ะ และคอนโซลนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ Piano Black มาให้แล้วนะคะ ในส่วนของ ตัวที่ประดับ รอบๆเกียร์ของเราอยู่นะ หัวเกียร์ก็จะเป็นแบบวัสดุที่แลดูแบบพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นเครื่อง 3,000 ที่มี 6 เกียร์แล้วนะคะ เกียร์ถอยก็จะต้องคล้องวงแหวนที่อยู่ด้านล่างตรงนี้คล้องขึ้นแล้วก็เข้าตำแหน่งเดียวกับเกียร์หนึ่ง เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ ที่พักแขนตรงนี้ก็จะเป็นแบบ soft touch มาให้ค่ะ แล้วก็เย็บด้วยด้ายเป็นด้ายสีเทาเช่นกันเนาะ ถัดมามาดูในส่วนของพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยตัวนี้ก็ออกแบบดีไซน์มาให้มีลักษณะเป็น3ก้านใหญ่ๆก็คือ 1 2 3 และตกแต่งด้วยโครเมียมให้อารมณ์ของความหรูหรามากยิ่งขึ้น และก็หุ้มด้วยหนังมาให้แล้ว หุ้มด้วยหนังเนี่ยค่ะพวงมาลัยหุ้มหนังจะมีตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไปเนาะ ค่ะ ด้านซ้ายก็เป็นปุ่ม ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยเนาะ ด้านขวาก็เป็นปุ่ม Cruise Control หรือควบคุมความเร็วโดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ก็ลองไปใช้งานดูอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ และในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอ อุ้ยมือปังนิดนึงขออภัยค่ะ หน้าจอ Super Vision MID กุญแจอยู่ไหนวะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเปิดให้ทุกท่านได้รับชม นานๆทีจะมีรถเข้ามาก็จะถ่ายให้ทุกท่านได้ชมได้สมใจกันเลยนะครับรุ่นนี้ หาดูยากนะตัวนี้ค่ะ หน้าจอเนี่ยค่ะ ก็นะเป็นดิจิตอลมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สวยงามมากนะคะ ให้อารมณ์ความสวยงาม แต่ก็เน้นประโยชน์ที่หน้าจอตรงนี้เป็นหลักละกัน <laughs> ค่ะ ปิดไว้เหมือนเดิม มาต่อในส่วนของพวงมาลัยตรงนี้ก็จะปรับได้4ระดับนะคะ ก็จะมีขึ้นลงและเข้าออก นะก็จะอยู่ มีสลักอยู่ด้านล่างตรงนี้ นะคะ ถัดมาตรงนี้ก็ใส่แก้วน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นปุ่มปิดระบบ ESC TCS นะคะ ESC คือปุ่มปิดระบบ ควบคุมการทรงตัวของตัวรถ TCS คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีค่ะ อันนี้ก็เป็นปุ่มปรับไฟหน้าออโต้ได้ถึง4ระดับกันเลยทีเดียวนะคะ นี่ก็ใส่เหรียญเนาะ เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังนิดหนึ่งนะคะ เปิดมาในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังนะคะ แผงประตูตรงนี้ก็จะเป็นแบบซอฟต์ทัชมาแล้วนะคะ หุ้มด้วยหนัง เป็นหนังสีดำนะคะ เดินได้ด้วยได้ สีเทาเนาะ ตรงนี้ก็เป็นแบบ piano black นะคะ ให้อารมณ์ของความหรูหราพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ด้านล่างก็สามารถใส่ขวดน้ำได้ถึง 1.5 ลิตรกันเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของเบาะหนังตอนหลังนะ ก็จะมีลักษณะของการเอนประมาณ 50 องศาเนาะ ก็ เอนนิดนึงค่ะ นั่งสบายๆเนาะสำหรับตอนหลัง ก็จะมีที่พักแขนมาให้ ใส่แก้วน้ำได้ด้วยค่ะ ก็หรือว่าจะดึงแบบนี้ลงมานะคะ ก็ใช้งานได้หลากหลายเพิ่มเติมเนาะหรือว่าจะดึงด้านล่างขึ้นไป ก็แยก 60-40 นะคะ ก็ใช้งานได้หลากหลาย ก็ทุกท่านก็ลองไปใช้งานดูอีก ทีหนึ่งนะ รุ่นนี้นะคะเป็นตัว Z ออปชันที่จำเป็นมีในรุ่นนี้หมดแล้วนะคะ และคอนโซลด้านในค่ะ มองดูสิ มุมจากมุมด้านหลังไปสิ สวยงาม สวยงามไม่ใช่น้อยเลยนะตัวนี้นะ ออปชันเป็นจำเป็นมีในรุ่นนี้หมดแล้วนะคะ ก็ถือว่าโอเคมากเลยกับตัวนี้สวยงามมาก ก็มีแอร์หลังมาให้นะคะ แอร์หลังช่องเสียบ USB นะคะ แล้วก็ใส่ของเนาะ สวยงามมาก ค่ะเดี๋ยวพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของห้องเครื่องเพิ่มเติมค่ะ ปิดประตู เปิดกัน ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 ค่ะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 190 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตร สังเกตนะคะ การจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ จะจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงค่ะ ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนัก และยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับคันนี้เลย 4 ประตู V-Cross 3.0 Z สีขาวมุก ราคาคันนี้อยู่ที่ 981,000 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย ให้เรื่องการออกรถอีซูซุป้ายแดงเป็นเรื่องง่ายๆ ลองโทรหรือ inbox เข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติมก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะปีใหม่ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่อุตส่าห์รับชมคลิปของปีใหม่จนจบ ยังไงก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ปีใหม่ต้องขออนุญาตลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ รอรับชมว่าปีใหม่จะนำเสนอรุ่นไหนต่อไปสำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย